หากโยมได้เรียนรู้สูตรความสำเร็จจากคนที่เปลี่ยนจากธรรมดาเป็นพิเศษ และนำไปใช้ได้จริงจะเป็นอย่างไรครับ กราบนมัสการญาติโยมทุกท่าน วันนี้เณรจะแบ่งปันสูตรชีวิตของท่านหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่เปลี่ยนจากเด็กชาวนาธรรมดา เป็นอาจารย์ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก หลักการของท่านง่าย เข้าใจได้ และที่สำคัญนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ทันที ท่านหลวงปู่มั่นคือต้นกำเนิดของสายพระป่าไทยที่มีลูกศิษย์เป็นพระเกจิอาจารย์มากมาย เช่น หลวงปู่ชา หลวงปู่ฝั่น หลวงปู่สิงห์ และอีกหลายท่าน ท่านเริ่มต้นจากการเป็นเด็กชาวนาธรรมดาที่บวชแล้วสึกออกมาช่วยพ่อแม่ทำนา แต่สิ่งที่ทำให้ท่านพิเศษคือ ท่านไม่ยอมแพ้กับความธรรมดา ท่านมีวิธีการพัฒนาตัวเองที่ได้ผลจริง จนกลายเป็นแบบอย่างให้คนรุ่นหลัง วิธีการของท่านไม่ต้องบวช ไม่ต้องไปอยู่ป่า ใช้ได้กับคนทำงาน แม่บ้าน นักเรียนทุกคน และเณรจะเล่าให้โยมฟังว่า เราจะนำสูตรนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร เณรขออนุญาตเล่าชีวประวัติของท่านหลวงปู่มั่น พระเถรานุเถระ ผู้เป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธทั่วโลก เณรเลือกเล่าเรื่องของท่านหลวงปู่มั่นเป็นท่านแรกในซีรีส์เกจิอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ เพราะท่านคือรากฐานของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในประเทศไทยยุคใหม่ ท่านหลวงปู่มั่นมีความสำคัญต่อพุทธศาสนาอย่างมาก ท่านได้ฟื้นฟูประเพณีการปฏิบัติธุดงค์และการอยู่ป่าที่เริ่มจะเลือนหายไป ท่านสอนให้ลูกศิษย์เข้าใจธรรมอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพียงแค่ท่องจำ ผลงานของท่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการสร้างพระเกจิอาจารย์ที่เป็นแบบอย่างของการปฏิบัติธรรม ท่านทำให้เห็นว่าการบรรลุธรรมในยุคปัจจุบันยังเป็นไปได้ หากมีการปฏิบัติที่ถูกต้องและต่อเนื่อง องค์การ UNESCO ได้ประกาศยกย่องให้ท่านหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพในปีพุทธศักราช 2563 นับเป็นพระอริยสงฆ์รูปที่ 3 ของประเทศไทย เณรเชื่อว่าเรื่องราวของท่านจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับโยมทุกท่านครับ ท่านหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เดิมชื่อมั่น แก่นแก้ว เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2413 ณ บ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอโขงเจียม ปัจจุบันคืออำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อคำด้วง มารดาชื่อจัน แก่นแก้ว มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน 9 คน ครอบครัวเป็นชาวนาธรรมดา มีฐานะปานกลาง เมื่ออายุ 15 ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดบ้านคำบง ปัจจุบันคือวัดศรีบุญเรือง บรรพชาได้เพียง2 ปี ท่านได้ลาสิกขาตามคำร้องขอของบิดาเพื่อช่วยการงานทางบ้าน แต่แม้สึกออกมาแล้ว จิตของท่านยังคิดถึงร่มผ้ากาสาวพัสตร์อยู่เนืองนิด เพราะท่านติดใจในคำสั่งของยายว่า เจ้าต้องบวชให้ยาย เพราะยายก็ได้เลี้ยงเจ้ายากนัก จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อหลวงปู่เสา กนตสีโล ได้เดินธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่บ้านคำบง ท่านมั่นในขณะเป็นฆราวาสจึงเข้าถวายการรับใช้และมีจิตศรัทธาในข้อวัดปฏิบัติของหลวงปู่เสา ต่อมาได้ถวายตัวเป็นศิษย์ติดตามเดินทางเข้าเมืองอุบลราชธานี เมื่ออายุได้ 22 ปี ท่านได้บรรพชาอุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุ ณ วัดศรีทอง ปัจจุบันคือวัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2436 ท่านได้รับฉายาว่า ภูริทัตโต แปลว่า ผู้ให้ปัญญา โดยมีพระอริยกวีอ่อน ธรรมรักขิโต เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังอุปสมบทท่านได้ศึกษาในฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน ธรรมยุต กับท่านพระอาจารย์เสา กนตสีโล ณ วัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานี ในปีพุทธศักราช 2436 ท่านได้ศึกษาธรรมปฏิบัติ และได้ออกจาริกเดินธุดงค์ติดตามพระครูวิเวกพุทธกิจเสา กนตสีโล ไปตามลำแม่น้ำโขงทั้งฝั่งประเทศไทยและประเทศลาว ท่านยังได้เข้ามาศึกษาพระปริยัติธรรมณ วัดปทุมวนาราม และได้ศึกษาอบรมกับท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโท ที่วัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร การศึกษาของท่านครอบคลุมทั้งปริยัติและปฏิบัติ ท่านเน้นการนำธรรมะไปปฏิบัติจริง ไม่ใช่เพียงแค่ศึกษาทางตำรา ซึ่งกลายเป็นจุดเด่นของแนวการสอนของท่านในภายหลัง วิธีการปฏิบัติของท่านหลวงปู่มั่นเป็นแบบอย่างของความเข้มงวดและต่อเนื่อง ท่านปฏิบัติธุดงค์ คือการเดินทางไปอยู่ในป่าเพื่อปฏิบัติธรรม โดยพึ่งพาธรรมชาติและมีข้าวของเครื่องใช้เพียงเล็กน้อย ท่านได้ธุดงค์วิเวกไปพำนักตามสถานที่ต่างๆในเขตจังหวัดเลย จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดอุบลราชธานี และไปถึงประเทศพม่า เมืองหลวงพระบาง สป.ลาว ในปีพุทธศักราช 2455 ท่านได้ออกธุดงค์วิเวกเพียงลำพังองค์เดียว ไปพำนักปักหลักบำเพ็ญเพียรที่ถ้ำสาริกา จังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นช่วงที่ท่านได้ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณสำคัญ ท่านได้อาศัยอยู่ตามป่าเขาตลอด 57 ปีของการบรรพชา เป็นพระเกจิอาจารย์ใหญ่แห่งวงกรรมฐานของไทย สายวิปัสสนาธุระ เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ข้อวัตรปฏิบัติ โดยเฉพาะการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและการภาวนาเจริญสมาธิ การปฏิบัติของท่านมุ่งเน้นการรู้เท่าทันจิตใจ การเห็นความเกิดขึ้นและดับไปของปรากฏการณ์ต่างๆ และการพัฒนาสติปัญญาอย่างต่อเนื่อง ในส่วนคำสอนของท่านหลวงปู่มั่นนี้ เนวคิดว่าเป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดครับ เพราะท่านใช้ภาษาง่ายๆ สอนเรื่องลึกๆ ให้เข้าใจได้ หลักธรรมใหญ่ที่ท่านเน้นคือต้องทำจริง ไม่ใช่แค่รู้ ท่านเปรียบเทียบว่าการเรียนธรรมะ การปฏิบัติธรรมะ และการรู้แจ้งธรรมะ มันเหมือนหนัง เนื้อเอ็น กระดูกของร่างกายคนเดียวกัน แยกกันไม่ได้เลย แล้วคำสอนของท่านเป็นอย่างไรบ้างครับ เณรจะเล่าให้ฟังทีละข้อนะครับ ข้อแรกท่านสอนว่าดีใดไม่มีโทษ ดีนั้นชื่อว่าดีเลิศ ฟังดูเหมือนง่าย แต่ลึกมากครับ หมายความว่าสิ่งที่ดีจริงๆ ต้องไม่มีผลเสียตามมา เช่น เราให้ทานคนจน แต่เอาเงินจากการโกงมาให้ นี่ไม่ใช่ความดีที่แท้จริง หรือเราช่วยคนหนึ่ง แต่ไปทำร้ายอีกคนหนึ่ง นี่ก็ไม่ใช่ ข้อที่สองที่เณรประทับใจมาก ท่านสอนว่าอย่าไปตำหนิคนอื่น ให้มาดูข้อผิดตัวเอง ท่านบอกว่าเวลาเจอปัญหา คนเราชอบโทษคนอื่นก่อน โทษสภาพแวดล้อม โทษความไม่โชคดี แต่ไม่เคยหันมาดูตัวเอง การโทษคนอื่นนี่แหละ ที่ทำให้เราไม่เห็นข้อผิดของตัวเอง และไม่มีวันแก้ไขได้ ข้อที่สามท่านสอนเรื่องที่สำคัญมากคือ ใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ท่านบอกว่าการมีเงินทองเยอะ มีสมบัติมากมาย ไม่สำคัญเท่าการมีใจที่ดี เพราะใจที่ดีจะนำพาให้เราหาความสุขและสิ่งดีๆ ได้ตลอดเวลา แล้วท่านสอนวิธีปฏิบัติอย่างไรบ้างครับ เณรจะเล่าให้ฟังนะครับ อันดับแรก เรื่องการหายใจมีสติ ท่านสอนให้เวลาหายใจเข้า ให้นึกคำว่าพุทธ เวลาหายใจออก ให้นึกคำว่าโธ ทำแบบนี้สักพัก จิตใจจะค่อยๆ สงบลง ไม่คิดเรื่องนั่นเรื่องนี้ อันดับสอง เรื่องการทำงานด้วยใจ ท่านสอนว่าไม่ว่าจะทำงานอะไร ให้ทำด้วยความตั้งใจ ไม่คิดเรื่องอื่น ไม่เพ้อฝัน งานจะออกมาดี และที่สำคัญ เราจะมีความสุขกับการทำงาน อันดับสาม การมองเรื่องราวแบบไม่ยึดติด ท่านสอนว่าเวลาเจอเรื่องดี อย่าดีใจเกินไป เวลาเจอเรื่องไม่ดี อย่าเศร้าเกินไป เพราะทุกอย่างในโลกนี้เปลี่ยนแปลงได้ วันนี้ดี พรุ่งนี้อาจไม่ดี วันนี้ไม่ดี พรุ่งนี้อาจดี แล้วเราจะเอาคำสอนเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรครับ เณรจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ตื่นเช้ามาให้ตั้งใจว่าวันนี้จะมีสติ จะทำงานดีๆ แค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีแล้ว เวลาโกรธให้หยุดสักครู่ หายใจลึกๆ นับจาก1 ถึง 10 แล้วถามตัวเองว่า การโกรธนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้ไหม ส่วนใหญ่แล้วจะพบว่าการโกรธไม่ช่วยแก้ปัญหา แต่สร้างปัญหาใหม่มากกว่า เวลาเครียดให้หายใจมีสติแบบที่ท่านสอน แล้วถามตัวเองว่า เรื่องนี้ร้ายแรงจริงๆ หรือเปล่า 5 ปีข้างหน้า เรายังจำเรื่องนี้ได้ไหม เวลานอนให้ทบทวนว่าวันนี้ทำดีอะไรบ้าง ทำผิดอะไรบ้าง ถ้าทำดีให้ภูมิใจ ถ้าทำผิดให้สำนึกแล้วตั้งใจจะแก้ไข คำสอนของท่านหลวงปู่มั่น เณรมองว่าเป็นเหมือนคู่มือการใช้ชีวิตที่ใครๆก็นำไปใช้ได้ ไม่ซับซ้อนแต่ได้ผลจริงครับ ลูกศิษย์สำคัญของท่านหลวงปู่มั่นมีมากมาย ที่โดดเด่นที่สุดคือ หลวงปู่ชาสุภัทโท ผู้ก่อตั้งวัดป่าโพ หลวงปู่ฝั่น อาจาโร ผู้มีชื่อเสียงด้านการรักษาโรคด้วยธรรมะ หลวงปู่สิงห์ ขันติโก หลวงปู่ขาว อนาลโย หลวงตามหาบัว และหลวงปู่อ่อน ยานสิริ และอีกหลายท่าน วิธีการถ่ายทอดธรรมะและประสบการณ์ของท่านเน้นการสอนผ่านการปฏิบัติจริง ท่านจะให้ลูกศิษย์ไปปฏิบัติแล้วมารายงานประสบการณ์ ท่านจะแนะนำจุดที่ผิดและชี้ทิศทางที่ถูก ท่านวางแนวทางในการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าให้แก่สมณประชาชนอย่างกว้างขวาง จนมีพระสงฆ์และฆราวาสเป็นลูกศิษย์จำนวนมาก แนวคำสอนของท่านเป็นที่รู้จักกันดีในนามว่าคำสอนพระป่า สายพระอาจารย์มั่น หลังจากท่านมรณภาพลง ในปีพุทธศักราช 2492 ยังคงมีพระสงฆ์ที่เป็นลูกศิษย์ของท่านสืบต่อแนวปฏิปทาธรรมปฏิบัติของท่านสืบมาลูกศิษย์เรียกว่า พระกรรมฐานสายวัดป่า หรือพระกรรมฐานสาย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ท่านได้รับยกย่องจากผู้ศรัทธาให้เป็นพระอาจารย์ใหญ่สายวัดป่า หรือพระอาจารย์ใหญ่แห่งวงพระกรรมฐานวัดป่า สืบมาจนปัจจุบัน ท่านหลวงปู่มั่นได้บรรลุธรรมอันสูงสุดณ ถ้ำดอกคำ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นท่านได้ธุดงค์ไปยังดอยนโม ใกล้ดอยแม่ปัง ท่านได้พูดกับลูกศิษย์คือหลวงปู่ขาว อนาลโยว่า ผมหมดงานที่จะทำแล้ว ก็อยู่สานกระบุงตะกร้า พอช่วยเหลือพวกท่านและลูกศิษย์ลูกหาได้บ้างเท่านั้น ในกาลต่อมาท่านได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้บรรลุธรรมสูงสุดเป็นจำนวนมาก จนได้รับขนานนามว่าพระอาจารย์ใหญ่แห่งวงพระกรรมฐานวัดป่า ในปีพุทธศักราช 2482 พระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล เจ้าอาวาสวัดโพธิ์สมพร ได้นิมนต์ท่านให้กลับไปสั่งสอนลูกศิษย์ทางภาคอีสาน หลวงปู่มั่นจึงเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่เข้ากรุงเทพโดยรถไฟ ท่านมาพำนักที่วัดบรมนิวาส ได้สนทนาธรรมกับท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วน ติสโส แล้วจึงเดินธุดงค์ไปยังจังหวัดนครราชสีมา มาพำนักที่วัดป่าสารวัน บั้นปลายชีวิตของท่านมาจำพรรษาที่วัดป่าบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร หรือวัดป่าภูริทัตถิราวาสในปัจจุบัน และวัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ท่านได้ทุ่มเทสอนอุบายธรรมเพื่อการหลุดพ้นให้รู้แจ้งเห็นจริงตามอริยสัจแก่ลูกศิษย์คณะสงฆ์และฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ตราบจนวาระสุดท้าย หลังจากที่เณรเล่าคำสอนของท่านหลวงปู่มั่นไปแล้ว ตอนนี้เณรจะเล่าให้ฟังว่าคำสอนเหล่านั้นส่งผลอย่างไรในชีวิตจริงครับ สิ่งที่พิสูจน์ว่าคำสอนของท่านได้ผลจริงที่สุด คือลูกศิษย์ของท่านกลายเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลก เช่น หลวงปู่ชาสุภัทโทที่ก่อตั้งวัดป่าโพ และมีลูกศิษย์ชาวต่างชาติมากมาย หลวงปู่ฝั่น อาจาโร หลวงปู่สิงห์ ขันติโก และอีกหลายท่าน วิธีการสอนของท่านหลวงปู่มั่นเน้นการปฏิบัติจริง ไม่ใช่แค่ฟังเทศน์ ท่านจะให้ลูกศิษย์ไปปฏิบัติธรรมในป่าคนเดียว แล้วกลับมารายงานประสบการณ์ ท่านจะชี้แนะจุดที่ผิดและแนวทางที่ถูก วิธีการสอนแบบนี้ทำให้ลูกศิษย์เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ไม่ใช่แค่ทฤษฎี ผลของการสอนแบบนี้ปรากฏชัดเจน ลูกศิษย์ของท่านไม่เพียงแต่บรรลุธรรมในระดับสูง แต่ยังสามารถสอนต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนมีวัดป่าและศูนย์ปฏิบัติธรรมสายหลวงปู่มั่นเกิดขึ้นมากมายทั่วประเทศ และแพร่กระจายไปยังต่างประเทศด้วย ในปัจจุบัน คำสอนของท่านหลวงปู่มั่นยังคงมีอิทธิพลอย่างกว้างขวาง มีการรวบรวม 30 คำสอนหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่เป็นหัวใจสำคัญของคำสอนท่าน ซึ่งผู้คนนำไปปฏิบัติและได้รับประโยชน์ สิ่งที่สำคัญคือคำสอนของท่านไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการพระพุทธศาสนา แต่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติโดยรวม หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดคือในปีพุทธศักราช 2563 องค์การ UNESCO ได้ประกาศยกย่องให้ท่านหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพในวาระครบรอบ 150 ปีชาติกาล การยกย่องนี้แสดงให้เห็นว่าคำสอนและวิธีการปฏิบัติของท่านมีคุณค่าต่อการสร้างสันติภาพและความเข้าใจอันดีระหว่างมนุษย์ ไม่ใช่เพียงแค่สำหรับชาวพุทธเท่านั้น ที่น่าสนใจคือแนวการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติมากมาย โดยเฉพาะชาวตะวันตกที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าในประเทศไทย และนำคำสอนกลับไปเผยแพร่ในประเทศของตน สิ่งนี้พิสูจน์ว่าคำสอนของท่านหลวงปู่มั่นไม่ได้ผูกติดกับวัฒนธรรมหรือภาษาใดภาษาหนึ่ง แต่เป็นหลักธรรมสากลที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในทุกสังคม ทุกยุคสมัย และที่สำคัญที่สุด คำสอนของท่านยังคงมีชีวิตและส่งผลต่อผู้คนจนถึงปัจจุบันผ่านลูกศิษย์ ศิษย์ของลูกศิษย์และผู้ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากท่าน ทำให้มรดกทางจิตวิญญาณของท่านไม่สูญหายไปตามกาลเวลาครับ โยมหลายคนถามว่าคำสอนของท่านหลวงปู่มั่นเหมาะกับคนทำงานไหมครับ เณรตอบว่าเหมาะมากครับ ท่านสอนให้ใช้ชีวิตแบบปกติ แต่มีสติ ทำงานแบบปกติ แต่ไม่ประมาท ไม่ต้องไปอยู่ป่า ไม่ต้องบวช แค่เปลี่ยนวิธีคิดและวิธีใช้ชีวิต คำถามที่สองจะเริ่มปฏิบัติตามคำสอนของท่านอย่างไรครับ เริ่มง่ายๆ ครับ เริ่มจากการตั้งสติในการหายใจ ภาวนาพุทโธ ไปพร้อมกับลมหายใจเข้าออก แล้วค่อยๆ เพิ่มเป็นการตั้งสติในการทำงาน การกิน การเดินสำคัญคือความต่อเนื่อง ไม่ใช่ความรุนแรง วัดและสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับท่าน มีวัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร ที่เป็นสถานที่ท่านวายชน วัดป่าภูริทัตถีราวาส เดิมคือวัดป่าบ้านหนองผือ จังหวัดสกลนคร ที่ท่านเคยจำพรรษา และวัดต่างๆที่ลูกศิษย์ของท่านเป็นเจ้าอาวาส เช่น วัดป่าโพ จังหวัดอุบลราชธานีของหลวงปู่ชา หากโยมสนใจศึกษาเพิ่มเติม แนะนำหนังสือประวัติและคำสอนของหลวงปู่มั่น 30 คำสอนหลวงปู่มั่น หรือฟังธรรมเทศนาของลูกศิษย์ท่าน ซึ่งมีมากมายใน YouTube ครับ บทเรียนสำคัญจากชีวิตของท่านหลวงปู่มั่นที่เณรอยากให้โยมจดจำมีหลายข้อ คือ ความมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม ความเพียรและความต่อเนื่องในการปฏิบัติ การให้ความสำคัญกับประสบการณ์จริงมากกว่าความรู้ในตำรา และการเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนอื่นได้เรียนรู้ คำสอนหลักที่ควรจดจำคือ ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท จะแยกกันไม่ได้ ดีใดไม่มีโทษ ดีนั้นชื่อว่าดีเลิศ ไม่ควรยกโทษผู้อื่น แต่ให้ยกโทษตนพิจารณา และการภาวนาพุทโธ พร้อมกับการตั้งสติในชีวิตประจำวัน แบบอย่างที่เราสามารถเอามาใช้ได้คือ การมีวินัยในการปฏิบัติ การไม่ย่อท้อเมื่อเจอปัญหา การใช้ความยากลำบากเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และการมีเมตตากรุณาต่อทุกคน เชนคิดว่าท่านหลวงปู่มั่นเป็นตัวอย่างที่ดีว่า คนธรรมดาสามารถกลายเป็นคนพิเศษได้ ถ้ามีความตั้งใจและปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องเกิดมาพิเศษ แค่มีใจที่ตั้งมั่นในการปฏิบัติธรรมและพัฒนาตนเองครับ เน้นหวังว่าเรื่องราวของท่านหลวงปู่มั่นจะเป็นแรงบันดาลใจให้โยมทุกท่านนะครับ ชีวิตของท่านแสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องที่เราทำได้ในชีวิตประจำวัน หากโยมสนใจ ลองนำคำสอนของท่านไปปฏิบัติดูนะครับ เริ่มจากเรื่องง่ายๆ เช่น การภาวนาพุทโธ พร้อมกับการหายใจ การตั้งสติเวลาทำงาน การใช้เมตตาแทนความโกรธ การทำงานด้วยใจแทนการทำด้วยความโลภ หากปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เน้นเชื่อว่าโยมจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง สำหรับโยมที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติม แนะนำให้ไปวัดป่าที่เป็นสายท่านหลวงปู่มั่น หรือฟังธรรมเทศนาของลูกศิษย์ท่าน จะได้เข้าใจคำสอนของท่านลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตอนหน้าเณรจะเล่าเรื่องของพระเกจิอาจารย์ท่านต่อไป ที่เป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่นี้ โยมอย่าลืมติดตามนะครับ ก่อนจบ เณรอยากฝากข้อคิดจากท่านหลวงปู่มั่นที่ว่าปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวทจะแยกกันไม่ได้ หนังเนื้อเอ็นกระดูกต้องอิงอาศัยกันอยู่ ขอให้โยมทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่ดี และก้าวไปในทางธรรมด้วยกันนะครับ เณรขออำลาด้วยความเคารพ สาธุครับ